เดี๋ยวมาดูนี่แม่ทอดข้าว วันนี้แม่ทอดข้าวสีขาวกับสีดำ นี่วันนี้ข้าวเม็ดฟูสวยมากเลยนะ เนี่ยอยากให้ดูไง เนี่ยเห็นปะ ข้าวแบบ ฟูใหญ่มากเลยนะ อันนี้เป็นขนาดเก้าเซน
แล้วแม่ทอดสีอะไรบ้างอะ
วันนี้ทอดสีขาวกับสีดำ แล้วก็จะทอดตัวที่แม่ทำใหม่ เป็นตัวแบบน้ำตาลแบบหวาน แบบหวาน เพราะว่าลูกค้าเขาสั่งมา
หนูไปอ่านเม้นต์มาลูกค้าถามว่าสีดำแม่ทำยังไง
สีดำก็แช่ข้าวก็แช่เป็นแบบว่าเอาข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำอ่ะมารวมกัน มาผสมใส่กัน แล้วเราก็แช่ แช่ไปประมาณสักแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงประมาณนี้
อืม แล้วน้ำตาลแม่เก็บได้นานปะ
น้ำตาล น้ำตาลที่เคี่ยวแล้วเหรอ
อืม
น้ำตาลที่เคี่ยวแล้วก็ ก็เคี่ยวเสร็จเวลาเราไม่ได้ใช้เราก็ปิดฝาไว้ พอปิดฝาไว้เสร็จปุ๊บ พอเราจะใช้เราก็มาเปิด เปิดกระทะไฟฟ้า แล้วเราก็มาเคี่ยวต่อได้ มันเก็บได้นาน
แล้วขนมอะ
แค่เก็บให้มันมีตรงที่มันฝาให้มันสะอาดปิดมิดชิด ไม่ให้แมลงเข้า แค่นั้นแหละ
แล้วขนมอะที่ทอดแล้วอะราดน้ำตาลแล้วเก็บได้นานไหม
อยู่ได้เป็นเดือนแหละ แต่ถ้าหากว่าใส่ถุงร้อนน่ะ มันก็ใส่ได้แป๊บเดียว แต่ถ้าหากว่าเราใส่ถุงไอเนี่ย ถุงแก้วน่ะ เราซีลให้มันลมไม่ให้เข้าน่ะ มันอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ ประมาณนั้นแหละ
อืม
ลูกค้าถามอะไรไหม เออ แล้วก็มีลูกค้าถามว่าอะไรวะ ตู้อบ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ
ลูกค้าถามว่าเวลาส่งแม่ส่งทางไหนบ้างอะ
ส่งได้ทุกทางเลย แล้วแต่ว่าจะส่งว่าลูกค้าอยากให้แม่ส่งทางไหน
รถไฟได้ไหม
รถไฟก็ได้ทางราชบุรีหรือว่าทางไปทางเส้นกาญหรือราชบุรีอะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราไง แต่ถ้าหากว่าส่งที่กรุงเทพ เอ้ยส่งไปที่ภาคอีสานหรือว่าภาคเหนืออะไรพวกเนี้ย แม่ต้องไปส่งที่กรุงเทพไง พอส่งที่กรุงเทพอะลูกค้าก็ต้องสั่งทีละเยอะ แม่จะได้คุ้มกับค่าน้ำมันที่เราไปส่ง แล้วก็ส่งไปภาคใต้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนแม่ส่งไปภาคใต้อย่างเงี้ยก็ส่งรถล่อง รถรถล่องก็คือรถเขาเรียกอะไรอะ รถถูกรถล่องอะที่ที่ขึ้นขึ้นใต้กับกรุงเทพอะ นั่นแหละ อันนั้นน่ะ ลูกค้าลูกค้าของแม่เขาก็จะไปติดต่อกับ กับเจ้าของรถเอง แล้วแม่มีหน้าที่ส่งอย่างเดียว
แล้วถ้าเกิดว่าสั่งลังสองลังแล้วหนูให้ส่งเคอรี่ส่งเซเว่นอย่างเงี้ยได้ไหม
แล้วก็ ได้ ถ้าส่งลังสองลังอย่างเงี้ยได้ แม่ก็จะส่งเคอรี่ส่งพวก แฟลชหรือส่งพวกอะไรพวกเนี้ย ค่าส่งก็จะอยู่ที่แปดสิบห้าบาทต่อลัง ประมาณนั้นแหละ แต่ว่า ถ้าให้ส่งรถล่องอ่ะ มันสิบลัง ลูกค้าส่วนมากที่เขาสั่งกันเยอะๆเขาจะเขาจะให้ส่งรถล่องกัน เพราะว่ารถล่องอ่ะมันมันสั่งได้ทีละหลายลังไง แล้วลูกค้าเขาก็จะไปคุยราคาของเขาเอง ว่าราคาจะอยู่ที่กี่บาท
อืม
ประมาณนี้แหละ
แล้วรถไฟแม่เสียค่าส่งเท่าไหร่
รถไฟมันอยู่ที่ยก ยกอ่ะ มันเป็นยกยกเขาเรียกยกอะไรอ่ะ เวลายกเป็นรอบใช่ไหมหรือว่าอะไรนะที่เราไปส่งเป็นลังอ่ะ ที่เราไปส่งเป็นลังอ่ะ ยกเป็นรอบ เหมือนเหมือนหิ้วละน่ะ หิ้วละยี่สิบบาทหรือสิบบาทแม่ไม่แน่ใจ อันเนี้ยเขาก็จ่ายของเขาเอง แต่ว่าที่แม่ส่งอ่ะ มันอยู่ที่ ที่แม่เคยส่งมันหกลังขึ้นอ่ะ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่เท่าไหร่นะร้อยประมาณร้อยร้อยยี่สิบบาทเนี่ยแหละถูก รถไฟอ่ะถูก
ถูกสุดเลยวะ
ใช่ รถไฟถูกสุด นั่นแหละ ถ้าลูกค้าอยากจะ ถ้าอยู่ตาอยู่ตามแถวเมืองกาญเหรอ เมืองกาญสุพรรณอะไรพวกเนี้ย ที่ทางทางทางเส้นของนครปฐมนครชัยศรีของเราที่เราส่งได้ง่ายๆน่ะนั่นน่ะ อันนั้นแม่ก็จะส่งให้
ค่ะใครจะสั่งก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะเรื่องช่องทางส่ง
ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจเรื่องการส่งไง
ไหนบอกราคาข้าวแต๋นหน่อย
ข้าวแตนอยู่ถ้าขนาดเก้าเซนลังละสี่ร้อยห้าสิบบาทมีสองร้อยยี่สิบแผ่น ขนาดเก้าเซนก็คือประมาณนี้ พอแม่ทอดออกมามันก็ประมาณสิบสองเซนน่ะ มันก็ใหญ่นะ เนี่ยเห็นปะ เทียบกันแล้วอ่ะ ดูชัดไหมเออเนี่ยเทียบกันแล้วเห็นปะเนี่ย อยู่ที่ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นสีดำอ่ะมันก็จะแพงกว่าห้าสิบบาท มันก็จะอยู่ที่ลังละห้าร้อยบาท ถ้าเป็นสีดำ แต่ถ้าหากว่าเป็นขนาดหกเซนหกเซนแม่ก็จะขายอยู่ที่ลังละหกร้อยมีห้าร้อยแผ่น ไม่เป็นไรที่เกียจหา เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยหาให้ลูกค้าดู ขนาดหกเซนอยู่ที่ลังละหกร้อยถ้าเป็นสีดำก็หกร้อยห้าสิบบาท อันนี้ไม่รวมส่งนะ
ค่ะอย่าอย่าลืมมาสั่งกันเยอะๆนะคะ
ประมาณนี้ โอเค ก็ลูกค้าคนไหนที่ต้องการที่จะเขาเรียกอะไร หารายได้พิเศษหรือว่าหารายได้ประจำ ถ้าไม่รู้ว่าจะขายอะไรก็ลองเอาข้าวแตนไปทอดขายดูกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าข้าวแตนเนี่ยมันก็จะลงทุนน้อย เอ่อกำไรก็พอกำไรก็ได้เยอะนะคะ ลงทุนน้อยกำไรเยอะแล้วก็ของที่เราอุปกรณ์ที่เราจะใช้อ่ะมันมีไม่เยอะมันก็เพียงแค่เตาแก๊สที่สำคัญคือเตาแก๊สหัวหัวฟู่แค่นั้นเองค่ะ แล้วนอกนั้นเราก็หาตามบ้านได้เลย ประมาณนี้ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเออมีมีเขาเรียกอะไรอะคำติชมอะไรก็เขียนเข้ามาได้นะคะ หรือว่าคำถามอะไรที่ยังไม่เข้าใจเรื่องข้าวแตนหรืออะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวหมวยจะตอบให้เนาะถ้ามีเวลานะคะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะร่ำรวยทุกคนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย